ซีรีส์คำนวณบำนาญสูตรใหม่สูตร CARE นะครับ หัวข้อ topic วันนี้ ส่งมาตรา 33 มา 15 ปี ส่งมาตรา 39 มา 5 ปี สูตรเก่าจะได้ 1,320 บาท สูตรใหม่จะได้ถึง 4,125 บาทนะครับคำนวณอย่างไรนะครับ แล้วก็สูตร CARE คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดพร้อมโปรแกรมคำนวณจากประกันสังคม ซึ่งจะให้คุณได้คำนวณบำนาญได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย โดยคร่าวๆสูตรใหม่นะครับ สูตร CARE เนี่ย จะเป็นการคำนวณโดยมีหลัก 3 ตัวนะครับในการคำนวณนี่เดี๋ยวผมวงกลมให้ดูนะ 1. อัตราบำนาญที่คิดเศษเดือนด้วย อันเนี้ย ยึดตามข้อมูลเดิมแต่มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นก็คือ 20% นะครับและบวกกับ เงินสมทบส่วนเกินนะครับที่เกินมา 180 เดือนเนี่ยนะเกินมากี่เดือนให้คูณ 0.125% จากเดิมนะครับ จะได้ 1.5% ก็ต่อเมื่อต้องครบ 12 เดือนเท่านั้นไม่ครบปัดเศษลง แต่สูตรใหม่นะครับจะคิดเศษเดือนด้วยนะครับก็คือเอาเดือนคูณ 0.125 เลยทีเดียว นะครับซึ่ง 0.125 ก็มาจาก 1.5% ของ 12 เดือนนั่นแหละ นะครับเอามาหารเฉลี่ยเป็น 0.125 นะครับมันตัวเลขเดิมตัวเลขเดียวกันแค่ปรับใหม่ว่าคิดเศษเดือนด้วย นะครับบวกกันนี่คือข้อดีของการปรับใหม่ ตัวที่ 2 จะเป็นค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายของผู้ประกันตนทั้งระบบนะครับอันนี้มีโปรแกรมให้ นะเดี๋ยวลองไปคำนวณดูโปรแกรมกับ 2 คือตัวเฉลี่ย point นะครับ point เฉลี่ย 3 ตัวนี้มาคูณกัน ก็จะได้บำนาญต่อเดือนนะครับ เฉลี่ย point คืออะไรเอาแนะนำคำง่ายๆคือเงินเดือนของคุณ เทียบกับหรือหารกับค่าเฉลี่ยของเงินเดือนทั้งระบบก็จะได้เป็น point นะหารเลยนะ 5,500 หาร 5,000 เท่ากับ 1.1 point นะครับแล้วก็เอา point มาเฉลี่ยว่า point เฉลี่ยเท่าไหร่นะครับแต่พวกนี้ไม่ต้องดูอะไรมันนะครับเพราะเรามีการคำนวณบำนาญชราภาพอยู่แล้วอย่างที่ทราบกันดีเวลาเราส่งมาตรา 33 แล้วมาส่งมาตรา 39 ในช่วง 60 เดือนสุดท้ายมันจะทำให้ฐานเงินสมทบเราอยู่ที่ 4,800 บาท และเราจะได้บำนาญน้อยมากนะครับในที่นี้คือส่ง 20 ปีได้บำนาญ แค่ 1,320 บาทนะครับ นะทำให้ได้น้อยมากนะครับเพราะนั้นพอได้น้อยขนาดนี้นะมันไม่พอกินจริงๆเพราะนั้นเดี๋ยวเรา ลองดูกันว่าสูตร CARE สูตรใหม่คืออะไรแล้วจะมาช่วยเราได้แบบไหนนะครับ มาดูกันเลยนะครับ มาดูตัวโปรแกรมคำนวณค่าบำนาญสูตร CARE นะครับ สูตรใหม่ ผมก็ติ้งต่างตัวเลขขึ้นมาโดยเอายึดส่งมาตรา 33 มา 15 ปีฐาน 15,000 แล้วก็ส่งมาตรา 39 มา 5 ปีสุดท้ายนะครับ ฐาน 4,800 บาทนะครับ รวมกันเป็น 20 ปีพอดี นะครับ กดคำนวณปั๊บนี่ บำนาญสูตรเก่าจะได้ 1,320 บาท สูตรใหม่จะได้ 4,125 บาท ชดเชย 100% ได้ไปเลยนะครับ นะแล้วก็สามารถที่จะดูรายละเอียดของการคำนวณตัว point นะครับ ว่าได้ point เฉลี่ยมาจากไหนเท่าไหร่นะครับ ฐานค่าจ้างเฉลี่ยในปีต่างๆ มันเท่าไหร่นะครับ สามารถมาดูได้ใน นะครับข้างล่างนี้นะ ซึ่ง ดูเฉยๆก็พอนะ ไม่ต้องไปทำความเข้าใจอะไรมากหรอก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะงงนะครับ เพราะนั้นเขามีโปรแกรมมาให้แล้วเนี่ยสะดวกรวดเร็วในการคีย์เข้าไปนั่นเองนะครับ นะครับ คราวนี้เรามาดูเทียบกัน บำนาญสูตรใหม่ได้ 4,125 บาท สูตรเก่าได้ 1,320 บาท เท่ากับว่าเราจะได้เพิ่ม 2,805 บาทนั่นเองนะครับ นะมาดูว่าเวลาเราจะชดเชยส่วนต่างนะครับยังไงในช่วงเปลี่ยนผ่าน 5 ปีสุดท้ายไปดูกัน คราวนี้ มันจะมีการชดเชยเขาเรียกว่าชดเชยบำนาญหลังจากประกาศใช้สูตรใหม่ นะครับ ว่ามีการชดเชยแบบไหนโดย มันมีเกณฑ์การชดเชยอยู่นะครับ 5 ปี คนที่เกษียณในปีที่1นะครับได้ชดเชย 100% เกษียณปีที่2ได้ชดเชย 80% นะครับ เกษียณในปีที่3ชดเชย 60% เกษียณปีที่4ชดเชย 40% เกษียณปีที่5ชดเชย 20% หลังปีที่5เป็นต้นไปไม่มีการชดเชยเพิ่มเติมนะครับนี่คือตัวอย่างของตัว เกษียณ ในกรณีถ้าเราเกษียณมันจะได้เท่าไหร่ นะครับ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ 6 หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย 1 นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ 3 นะทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก SMS นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว